ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาเปิดถุง Chanel กันค่ะ เห็นริบบิ้นหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องเป็นช่วงพิเศษนะคะ เลยได้ริบบิ้นที่หน้าตาพิเศษแบบนี้มานะคะ อันนี้จะเป็นริบบิ้นที่ limited ในช่วงปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีความแบบสวยงามมากนะคะ เป็นทองๆแบบนี้นะคะ นี่เนาะ ก็วันนี้ที่หยิบมานะคะ จะเป็นใบ เล็กๆน่ารักนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นกันด้วยนะคะ วันนี้ เป็นรุ่น นี้นะคะ นี่น้องจะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ใบเล็กนะคะ น่าจะเป็นหน้า ไนน์ทีน นะคะ แบบนี้ ไนน์ทีน เนี่ยลักษณะของเขาก็คือจะเป็นโลโก้สีสีไขว้นั่นแหละนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มเติมตรงโลโก้จะมีตัวหนังสีดำนะคะร้อยด้านในโลโก้นะคะ ทีนี้หนังตรงด้านในเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสีตามตัวกระเป๋านะคะ ซึ่งใบนี้มันจะเป็นสีดำนะคะ โลโก้มันก็เลยจะเป็น หนังสีดำนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ใบนี้นอกจากจะเป็นสีดำด้านนอกแล้วนะคะ ข้างในมันจะเป็นสีชมพูแบบบานเย็นด้วยนะคะ ใบนี้เป็นใบสั้นที่น่าใช้มาก เพราะว่าคือเขาสั้นแล้วก็เล็กมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ มีด้านด้านแรกนะคะ ด้านนี้มันจะเป็นฝั่งไนทีนนะคะ มันจะเป็นช่องแป๊กนะคะ ที่เราสามารถใส่เหรียญได้นะคะ หรือว่าจะไปใส่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นสามพับ นะคะ เป็นแบบนี้ ด้านในมันจะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีแบบสดใสมาก แล้วก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ มีหนึ่ง มีสอง แล้วก็จะมีฝั่งนี้ นะคะ เป็นสามนะคะ ไม่พอ มันยังมีข้างในอีก ในนี้นะคะ ก็คือตรงนี้อีก สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้หก แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องที่สามารถใส่แบงค์ได้ เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใส่แบงค์พันได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเขาทำมาเป็น wallet เนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยว่ารุ่นนั้นจะใส่แบงค์พันได้ไหม ใส่ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ใบนี้ลืมบอกไปว่าน้องเป็น หนังแกะนะคะ หนังแหลม ซึ่งนิ่มมือมากๆเลยนะคะ แล้วพอพับกลับมา น้องจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ คือเล็กมากๆ แล้วก็พกง่ายมาก และที่สำคัญอะทรงแบบนี้นะคะ เราสามารถเอามาใส่สายนะคะ ใส่อุปกรณ์เสริมนะ แล้วก็สะพายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองสะพายให้ดูนะคะ ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ แล้วก็มันมีช่องอีกนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย สามารถใส่อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ระวังลืมเพราะว่าน้องค่อนข้างจะแหวกยาก ตังก็ขอไม่แหวกแล้วกัน แต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมใส่ได้นะ ก็อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่มันไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะคะ คือเรียกว่าหายาก แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นหน้า nineteen นะคะ น้องก็คือเป็นดีไซน์ที่ออกมาใหม่ล่าสุด มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นหนังสีดำด้วยนะคะ ก็คือเป็นสีที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็น่ารัก ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ น้องใบนี้นะคะ สามารถแคปรูปนะ แล้วก็ส่งไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด ไวท์แบรนด์เนม นะคะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ